มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ภาพประวัติศาสตร์ลิซ่าประกบตัวแม่รีฮันน่าทั่วโลกตะลึง สร้างความแตกตื่นไปทั่วโลกจริงๆ กับโชว์เดี่ยวครั้งแรกของศิลปินสาวคนเก่งลิซ่าแบล็คพิงค์ ที่เพิ่งจะจัดขึ้นที่ปารีสไปเมื่อวันที่ 27 มกราคมณประเทศฝรั่งเศสค่ะ ท่ามกลางเหล่าคนดังมากมายจากหลากหลายวงการและหนึ่งในนั้นก็คือซุปตาร์ตัวแม่อย่างรีฮันน่าหลังจากที่ได้เห็นศิลปินผู้โด่งดังรายนี้ในฝูงชน ชาวเน็ตหลายคนต่างตื่นเต้นที่รีฮันน่าสามารถเพลิดเพลินกับการแสดงที่น่าทึ่งของลิซ่า เท่านั้นไม่พอยังได้เห็นภาพของลิซ่าแบล็คพิงค์ประกบคู่กับรีฮันน่าอีกด้วยนะคะ แน่นอนว่าภาพถ่ายดังกล่าวกลายเป็นกระแสไวรัลไปแล้วค่ะ และชาวเน็ตต่างคอมเมนต์กันสนั่นเลยค่ะ ภาพประวัติศาสตร์ลิซ่าประกบตัวแม่รีฮันน่าทั่วโลกแตกตื่น ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ